มันเนี่ยกัดลูกปลาโชว์ทันทีเลยเชาลุกโดนโกเทล ย้าย ตั้งกล้องเสร็จปุ๊บลูกปลาโชว์ปั๊บ เลย ตั้งกล้องเสร็จปุ๊บกัดลูกปลาโชว์ปั๊บเลยเห็นไหมไม่พลาด เปิดกล้องปุ๊บก็กัดลูกปลาโชว์เลยอะ บอกตำแหน่งที่อยู่ทันทีเลยเป็นอะไรแกชนลก เป็นฮันเตอร์นิวโกเทลครับผม ส่งนิด ส่งหน่อยอร่อยแน่ ขีบเข้าไป ซิปเปอร์ก็ไม่เอามา อย่ากัดมือ อย่ากัดมือ นะครับฮันเตอร์นิวโกเทลครับตัวนี้สีเขียวครับผมเต็มกำครับ แม่กำเต็มเต็มกำเลย โอเคครับผมฝากผลงานด้วย กัดดีกัดเร็วนิวโกเทลเลยครับครับผมเอกกระเทลลก แก้วเยี่ยมครับนิวโกเทล